ครับผม มาทดลองก่อนส่งนะครับ เช้านี้นะครับผม จานแม่เหล็ก 2 เม็ดงาน หน้าลายได้ 4 ส่องเอี่ยวได้ เบรกได้ พื้นได้นะครับ พื้นได้ทุกโตนะครับ ฟันงานโดยไม่ต้องเข้าขั้ว บ่ต้องมาเริ่มที่ขั้วใหม่นะครับ บ่ต้องมาเดินที่ขั้วนะครับ <coughs> สตาร์ท 4 ส่องเอี่ยวเบิ่งซะก่อนครับ นับหนึ่งนะครับ หนึ่งเสร็จแล้วครับผม นับสองนะครับ สองเสร็จแล้วครับ หมุนหลอกนะครับ เสร็จแล้วครับผม นับสามนะครับ สามเสร็จแล้วครับผม นับสี่นะครับผม นับสี่เสร็จแล้วครับผม นับห้านะครับผม นับห้าเสร็จแล้วครับผม นับหกนะครับผม นะครับ หกแล้วนะครับ สตาร์ทเอี่ยวใหม่อีกนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นหน้าลายนะครับ ขึ้นคู่เอี่ยวครับ ฟัดคู่สาม เอ้ย ฟัดยกสี่สาม อีกทีหนึ่งครับ ยกสี่สามนะครับผม เสร็จแล้วครับผม เบรกสาม ยกสามนะครับ นี่เนาะ เบรกสาม ยกสามครับ ขึ้นคู่สามมาครับผม ยกคู่หกนะครับผม ขึ้นหกมาครับผม ยกหกเป็นเอี่ยวนะครับ กลางจานนะครับ นี่เนาะ ยกหกเป็นเอี่ยวนะครับ หมุนมานี่อีกนะครับผม เสร็จแล้วครับผม เบรกคู่เอี่ยว เบรกเอี่ยวครับผม เบรกเอี่ยวมาเดินสี่เลยนะครับผม เดินสี่ ขอสี่ ขอสี่ครั้งที่หนึ่ง ขอสี่ครั้งที่หนึ่งผ่านไป เสร็จแล้วครับผม เบรกสี่ เห็นเนาะ เบรกสี่ครับ เบรกสี่เสร็จแล้วครับผม ลองเบิ่งว่าผมจะเดินจากด้านหลัง คู่เอี่ยวจากด้านหลังนะครับ เดินถีบข้างหลัง ให้ง่วมไปข้างหน้า คู่เอี่ยวจากด้านหลังนะครับผม คู่เอี่ยวจากด้านหลัง เสร็จแล้วครับผม ยกพื้นหกก็ได้นะครับผม นี่เนาะ บัดนี้ครับข้าวคั่วหัวหอมนะครับผม นี่เนาะ ข้าวคั่วนะครับ เสร็จแล้วครับ ถอยลงมาครับผม พื้นห้านะครับผม พื้นห้าครับ นี่เนาะ เสร็จแล้วครับผม ยกพอเจาะๆ นะครับผม ยกเป็นคู่สามนะครับผม ขึ้นคู่สามเสร็จแล้วครับ ตู้ขึ้นไปนะครับผม ตู้ขึ้นไป ยกเอี่ยวจากด้านหลัง เมื่อกี้ข้าวคั่วอยู่นี่นะครับผม บัดนี้สิยกเอี่ยวจากด้านหลัง เอี่ยวจากด้านหลังครับผม เสร็จแล้วครับผม เบรกเอี่ยว ยกเอี่ยวเป็นหกอีกครั้ง เอาอีกทีหนึ่งครับ ยกเอี่ยวเป็นหก นี่เนาะ เสียงม่วนนะครับผม ขึ้นหกเอี่ยวมานะครับผม ฟันคู่สามไปเลยนะครับ ขึ้นหกเอี่ยวมาฟันคู่สาม คู่สาม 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 คู่สามนะครับ คู่สาม เสร็จแล้วครับ ขึ้นสามขอสี่ได้บ่นะครับ ขอสี่ครั้งที่สอง ขอสี่ ได้อีหลีนะครับผม อ่ะ หมุนครับ หมุน หมุน หมุนนะครับ บัดนี้ครับผม เบรกสี่นะครับผม เบรกสี่หรือยืนสี่นะครับ ชมครับ ยืนสี่ สีได้บ่ สีบ่ได้อยู่บ่ ยืนสี่ซื่อๆ ไหม <laughs> หลุดไปเม็ดหนึ่งครับ ขาอ่อน อ่ะ เซายืนแล้วครับ เมื่อยนะครับ อ่ะ ยืนสี่หนึ่งครั้ง ยืนสี่หนึ่งครั้ง ยืนสี่ 1 เม็ด ฟันเอี่ยว 1 เม็ด อ่ะ ยืนสี่ฟันเอี่ยวครับ วัดดวงครับ นี่เนาะ จานแม่เหล็ก 2 เม็ดงาน ลูกขนาด 5 หุนตามสั่งครับ เพิ่นสั่งสองขั้วนะครับผม เดี๋ยวผมหาก่อน เป็นขั้ว 43 กับ 52 นะครับผม ชมครับ ยกพื้นสามนะครับ ส่ำนี้ก็เล่นได้ครับผม ง่ายๆ เพิ่นบอกสบายนะครับ ยกเบาๆ นะครับ ยกห้าสอง ยกคู่สองนะครับผม ตีสองเป็นห้านะครับผม ฟัดง่ายครับผม ชุดนี้นะครับ ฟัดเล็กลูกไซส์ก็ได้นะครับผม นี่เนาะ ชมครับ นี่นะครับ ยกคู่สองนะครับ แม่นนะครับผม ลูกไซส์กับฟัดได้คือกันนะครับผม เสร็จแล้วครับ ยกคู่สามนะครับผม ขอสี่เบิ่งกันนะ สี่ก็ได้อีหลีนะครับ อันนี้ห้าหุนครับ ตาสวยๆ บางๆ นะครับผม มาเบิ่ง 4.5 นะครับผม นี่เนาะ ลูกน้อยครับ น้ำหนักหน่อย ฟัดยากนะครับ ต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับ ผมเขย่าได้ ลูกค้าก็เขย่าได้คือกันนะครับผม นี่เนาะ คู่สาม เสียงดังเพราะๆ นะครับ ยกเอี่ยวนะครับ สบายนะครับผม นี่เนาะ เบรกเอี่ยวนะครับ ขึ้นตรงลงเร็ว เบรกได้ตัวเดียวครับผม น้ำหนักมันหน่อยนะครับ นี่เนาะ ต้องไปหัดนะครับผม หัดยกนะครับผม ย้ำมาทางนี้ครับ 6-3 ยกสี่เอี่ยวครับ ยกสี่เอี่ยว ประมาณนี้ครับผม นะครับ ตู้จานก็ใสนะครับผม ปิ๊งปิ๊งพุ้นละนะครับ ลูกแต่งแล้วเรียบร้อยนะครับผม พร้อมส่งให้ เด้อไอเด้อ พุ้นละครับ แบบนี้ก็ซื้อมาแต่ทางร้านต้นกล้าพุ้นละครับ ขอนแก่น